Eat Trip Go พารีวิวก๋วยเตี๋ยวเครื่องแน่น ร้านเด็ดประจำเชียงใหม่ ที่เปิดมานานกว่า 30 ปี ธนาโอชา จะเด็ดยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ทุกวันนี้การที่เราจะหาร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวแคะแบบดั้งเดิม ที่มีเครื่องแน่นเครื่องครบ แล้วก็อร่อยด้วยเนี่ย ถือว่าไม่ง่ายเลยนะครับ อย่างร้านธนาโอชาที่เราพามาในวันนี้ ก็ถือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ดของเมืองเชียงใหม่ ที่ถูกส่งต่อความอร่อยมานานกว่า 30 ปี การันตีด้วยรางวัลมิชลินไกด์หลายปีต่อเนื่อง จุดเด่นของร้านนี้ก็คือบรรดาเมนูก๋วยเตี๋ยวแคะและเย็นตาโฟครับ แล้วก็มีเส้นเกี๊ยมอีแบบโบราณให้เลือกด้วย ที่ร้านธนาโอชาเขาให้เครื่องมาแบบครบๆ จัดหนักจัดเต็ม ทั้งลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นเกี๊ยวปลา ปลาเส้นฮือก๊วย เต้าหู้ขาวยัดไส้หมูสับ ลูกชิ้นแคะ เลือดหมู ปลาหมึกกรอบ เกี๊ยวทอด และอะไรอีกหลายๆอย่าง คือเรียกได้ว่าเยอะจนไล่เรียงแทบไม่หมด ที่สำคัญปริมาณและรสชาติก็ถือว่ามาเต็มอร่อยอิ่มคุ้มจริงๆครับ นอกจากนี้ที่ร้านธนาโอชาเขาก็ยังมีเมนูอาหารอื่นๆ ที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวให้ลองทานกันด้วยนะครับ อย่างข้าวหมูกรอบยั่วๆจานนี้ และบ้าจ่างจานนี้ผมก็ขอ recommend เลยครับว่าควรสั่งมาทาน หรือถ้าทานไม่ไหวแล้วจริงๆ ก็สั่งติดตัวกลับบ้านไปก็ได้นะครับ เพราะข้าวเขาเหนียวนุ่ม หอมเครื่องเทศและพริกไทย รสชาติก็เข้มข้น มาพร้อมกับไส้ที่ครบเครื่องอร่อยมากๆครับ ร้านธนาโอชาตั้งอยู่ที่ถนนราชวงศ์ใกล้กับกาดวโรรสเชียงใหม่ครับ เราแชร์พิกัดไว้ให้ด้านล่างแล้ว เปิดให้บริการตั้งแต่ช่วง 7 โมงครึ่งจนถึง 5 โมงเย็นครับ ด้วยรสชาติที่กลมกล่อม เครื่องแน่นล้นเป็นเอกลักษณ์ ผมถือว่าร้านธนาโอชา เป็นร้านที่สายกินเส้นไม่ควรพลาดเลยจริงๆครับ